มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เราชนะกลุ่มบ่มีสมาร์ทโฟนพี่น้องต้องรู้เปิดขั้นตอนตรวจสอบสิทธิ์มื้อนี้4 มีนาคมรับเงินมื้ออื่น5 มีนาคม สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนารวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านพบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพบกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในช่วงเช้านะครับของวันพฤหัสที่4 มีนาคม 2564กับผมก็ยังมีข้อมูลเหือคามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า กับบรรยากาศสดชื่นครับยามเช้านะครับช่วงนี้ที่ทางกรมอุตุนะครับเพิ่นรายงานว่ามีฝนตกนะครับหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับจากอิทธิพลนะครับพายุฤดูร้อนนะครับซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่1ถึง4 มีนาคมนะครับที่มีฝนตกทั่วประเทศ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนบอกกับพี่น้องสำหรับโครงการเราชนะ กลุ่มซอยเหลือเป็นพิเศษหรือว่ากลุ่มบ่มีสมาร์ทโฟนนะครับรอบที่1เปิดตรวจสอบสิทธิ์มื้อนี้ครับ4 มีนาคม 2564ช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์และวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ให้พี่น้องเช็คได้อยู่คลิปนี้ครับพี่น้อง โครงการเราชนะนะครับมาตรการที่รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะครับอาชีพอิสระเกษตรกรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงนะครับกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันด้วยการจ่ายเงินครับเยียวยา 7,000 บาทแบ่งโอนเป็นรายสัปดาห์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและบัตรคนจน นอกจากนี้ครับพี่น้องครับโครงการเราชนะขยายโครงการใจพี่น้องประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ สำหรับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับได้แก่ก็คือนะครับบ่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต บ่สามารถที่จะมีสมาร์ทโฟนบ่สามารถเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังได้หรือว่าผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะครับเช่นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่บ่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเองหรือเดินทางไปใส่จ่ายวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยไทม์ไลน์นะครับการลงทะเบียนและรับเงินเราชนะของกลุ่มบ่มีสมาร์ทโฟนเราชนะนะครับกลุ่มพิเศษกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงแบ่งออกเป็น2รอบนำกันรอบที่1ครับพี่น้องครับตรวจสอบสิทธิ์4 มีนาคมมื้อนี้ครับก็คือกลุ่มนี้ลงทะเบียนระหว่างวันที่15ถึง21 กุมภาพันธ์ 2564ตรวจสอบสิทธิ์ทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติวันที่4 มีนาคม 64ได้รับวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกในวันที่5 มีนาคม 2564รอบที่2ครับพี่น้องครับตรวจสอบสิทธิ์15 มีนาคมครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่22 กุมภาพันธ์ถึง5 มีนาคม 2564ตรวจสอบสิทธิ์ครับทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติวันที่15 มีนาคม 2564 ได้รับวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกครับในวันที่ 19 มีนาคม 2564 นะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับเราชนะกลุ่มช่วยเหลือเป็นพิเศษรอบที่ 1 จะเปิดให้พี่น้องตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ www.เราชนะ.com ในวันที่ 4 มีนาคม 2564 คือมื้อนี้ครับพี่น้อง ทั้งนี้ครับผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะกลุ่มบ่มีสมาร์ทโฟนรวมถึงเราชนะกลุ่มพิเศษผู้อยู่ในภาวะพึ่งพิงหากตรวจสอบพบว่าได้รับสิทธิ์นะครับก็จะสามารถใช้จ่ายเงินเราชนะ 7,000 บาทได้ผ่านบัตรประชาชนนะครับ สำหรับวิธีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับเราชนะ 1 ครับพี่น้องครับเข้าไปที่เว็บไซต์ www.เราชนะ.com 2 ครับเลือกเมนูตรวจสอบสถานะผู้รับสิทธิ์ 3 กรอกข้อมูลเช็คสิทธิ์เราชนะก็มีดังนี้ครับพี่น้อง ก็หมายเลขบัตรประชาชนชื่อและนามสกุลภาษาไทยวันเดือนปีเกิดตามข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ4ครับคลิกตรวจสอบสถานะ หลังจากนั้นครับพี่น้องครับหากพี่น้องได้รับสิทธิ์เราชนะระบบจะแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์เราชนะและปรากฏตารางวันที่และจำนวนเงินที่จะโอนให้ในแต่ละงวด หากพี่น้องไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับระบบจะแจ้งว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะพร้อมเหตุผลที่ทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์ซึ่งแตกต่างกันออกไปในแต่ละกรณีนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลังนะครับที่กระผมนำฝากพี่ฝากน้องในมื้อนี้นะครับเป็นโครงการเราชนะตรวจสอบสิทธิ์นะครับสำหรับกลุ่มที่บ่มีสมาร์ทโฟนรวมถึงนะครับกลุ่มที่ช่วยเหลือเป็นพิเศษ สำหรับพี่น้องนะครับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มที่บ่มีสมาร์ทโฟนนะครับที่เคยไปลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่15ถึง21กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้มื้อนี้ครับ4มีนาคมหากพี่น้องได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินมื้ออื่นก่อนแรกครับ5มีนาคม2564จากนั้นก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกท่านนะครับให้ได้รับการเยียวยาให้ได้รับเงินจากโครงการเราชนะกันสุผู้สุคน ก็สำหรับพี่น้องในคำว่าเมืองคลิปนี้แล้วที่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็ที่เฝ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ